สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คนนอกไม่เคยรับรู้ ชัดเจน ดู๋สัญญา ลั่น ไม่ชอบมีเรื่องกับใคร อย่ามาหาเรื่องโรงเรียนผมเลย ดู๋สัญญาคุณากร ศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบ โพสต์เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็น ปมดราม่าแปลอักษร ฟุตบอล จตุรมิตร สามัคคี กรณีกระแสดราม่า ฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี ครั้งที่ สามสิบ ของสี่สถาบัน คือ สวนกุหลาบวิทยาลัย กรุงเทพคริสเตียน วิทยาลัย อัสสัมชัญ และเทพศิรินทร์ ซึ่งในโลกโซเชียลได้มีการเรียกร้อง ให้ยกเลิกการแปลอักษรในการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตร ประเด็นดังกล่าวทำให้เหล่าศิษย์ปัจจุบัน และศิษย์เก่าทั้งสี่สถาบัน ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายในหลายๆแง่มุม ซึ่งล่าสุดทางด้านดู๋สัญญาคุณากร พิธีกรคนดัง ซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบ ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กสัญญาคุณากร แสดงความคิดเห็นว่า ผมเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใคร แต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่าประโยคที่ได้ยินจากเรื่องนี้มันตรงกับที่รู้สึกว่า คุณอย่ามาหาเรื่องกับโรงเรียนของผมเลย คุณไม่เคยรับรู้ถึงเกียรติภูมิของโรงเรียน ความอดทน ความเสียสละ การภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ที่จะสร้างเยาวชนที่มีเกียรติ มีรากเหง้า มีกำลังสติปัญญา และมีความเป็นมนุษย์ทั้งหมด ถูกหล่อหลอมโดยหลายช่องทาง หลายกิจกรรม มีทั้งยากและง่าย ทั้งเหน็ดเหนื่อยและลำบาก โปรดรับรู้ว่านักเรียนสวนกุหลาบจะรักษาความถูกต้องจากการแอบแฝงผลใดๆ และจะรักษาเกียรติของโรงเรียนเสมอไป ผมคือนักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ